สวัสดีครับผมกับทริปใหม่ Kdm-H on Tour ครั้งที่2นะครับผม วันนี้เราไปกันที่ไหนครับโจใจหมี
โมโกจูครับ
โมโกจูใช่ไหมครับผม
อุทยานแห่งชาติแม่วง
ทางชาติแม่วงนะฮะนี่ก็คือสิ่งของที่เราซื้อมาวันนี้นะฮะ มีอะไรบ้างเอ่ยอธิบายหน่อยครับผม
มึงดูเลย
มึงดูอะไรกูไม่รู้จะอธิบายไงเหี้ย
ไม่ต้อง ไม่ต้องอธิบายมึงดูเอา
น้ำเปล่า
ดูด้วยสายตา
ขวด ทุกอย่างนะครับผม ของที่เราจะเอาไปแดกกันนะฮะ
ตู้เย็นก็มี
ใน5วันเปิดตู้เย็นหน่อย
ตู้เย็นจะเป็นของสด
ตู้เย็นเป็นของสดนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหมูนะฮะลงมาข้างล่างนะ ผัก นี่นะครับอันนี้คือชูกำลังของเรานะฮะ
วันนี้ประมาณ 4,000 กว่าบาท
หมดนี้เท่าไหร่นะครับผม
4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาท สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
หลังจากที่เดินมาได้สักพักหนึ่งนะพักเดียวเท่านั้น รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ไม่น่าจะไหว แต่ต้องสู้ทริปแรก ของผมข้ามขั้นครับ ภูกระดึงไม่เคยปกติเที่ยวหล่อๆมาตลอดทริปแรก สุดโหดไปเลย
นะฮะ ว่าไงครับ
ครับ
ถั่ว800,000 สถาน
ก็ รู้สึกว่ากระเป๋าหนักหนักเริ่มหนักขึ้นละ
นะฮะ โจใจหมาครับ
ขอเก็บแรงไว้เดินดีกว่า เส้นเลือดขึ้น
โจใจหมี เดี๋ยวโฟกัสก่อน ว่าไง
ไม่ไร
ตอนนี้เราเดินมากี่ชั่วโมงแล้วครับถั่ว800,000 สถาน
3 กว่า
3 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ
เพิ่งพักครั้งแรกเนี่ย
พักครั้งแรกเป็นไงบ้างครับโจใจหมี
สบาย
สบาย
ดูหน้าดิ
สบายเหมือนกันสบายจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ นะ
พี่เฮียเลย
จิ๊บเฮียเลย
ตอนนี้เราพอดีว่าผมลืมถ่ายคลิปหนึ่งครับทริปอัปยศของใครครับผม ชื่อพร้อมฉายาครับ
จิ๋ม ก็สมฉายาไงครับจิ๋มลูกมด
หลังจากที่เราเดินกันมากี่ชั่วโมงครับ
8ครับผม
โอ้ยเมื่อกี้ข้างล่างบอก3เมื่อกี้นี่บอก8
จริงๆแล้ว 3 ชั่วโมง
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว
รู้สึกเฉยๆมากเลยครับมันมีอะไรที่ยากกว่านี้ให้ทำไหมครับ
อย่าเพิ่งเสือกครับ นะฮะ นี่ก็คือคอมเมนต์จากตีขี้เปียกนะครับผม นะครับผม สมาชิกใหม่นะ ออฟ คอยม้า
ธรรมดามาก ขออะไรที่มันแย่กว่านี้ได้ไหม
ได้มึงเอากระเป๋ากูไป
ขออะไรที่มันแย่กว่านี้
ไปครับเหมจิมลูกมด
เริ่มปรับตัวได้แล้วครับ
เริ่มปั๊บ
กลับตัวเฮียอะไรกระเป๋าไปนู่นแล้วล่ะ
กระเป๋าแม่งไปก่อน
กระเป๋าแม่งไปถึงเต็นท์แล้ว
นะฮะ
กูเอาปรับแต่ตัวไง
และตอนนี้นะครับเราก็เดินมาได้4 ชั่วโมงแล้วนะฮะ เพิ่งพัก 2ครั้ง
ยังไม่ถึงไหนเลยครับ4 ชั่วโมง
นะฮะ
เดิน3 กิโล
แล้วเรามาถามสมาชิก ในทีมกันแล้วกันนะครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้างเริ่มด้วย หัวหมูนะครับคนใหม่โจ้ใจหมีนะครับ เป็นไงบ้างครับตอนนี้รู้สึก
สบาย
สบายๆตีขี้เปียกนะครับผม
มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตครับมันคล้ายๆกับการหายใจครับบางครั้งหายใจยังง่ายกว่า
ต่อไปนะครับ สมาชิกใหม่ไฟแรง ออฟคอยม้า
หายใจ หายใจแต่ว่าตอนนี้มันหายใจแรงขึ้นกว่าเดิม
โจใจหมา ลูกหาบของทีมฮะ
ลองฟังเสียงจังหวะหัวใจผมหน่อยครับ
ตุบตุบ
ตุบตุบ
ตุบตุบ ตุบตุบ ตีจิ้มลูกไอ้เข็มจิ้มลูกมดนะครับ
ยังจิ๋มลูกมดยังยืนยันคำเดิม
สงสัยของผมจะหวานมาก ผึ้งมาตอมเต็มไปหมด
ตัวแปบครับอาจารย์สถาน
สวัสดีครับผม ตัวแป๊บครับ
ตายยัง
ใกล้แล้วครับ
I'm packed and I'm holding, I'm smiling, she living, she golden, she lives for me. Said she lives for me, ovation, her own motivation. She comes round and she goes down on me. And I make you smile like a drug for you. Do ever what you wanna do, coming over you. Keep on smiling what we go through. One stop to the rhythm that divides you. And I speak to you.
ถึงไหนแล้วตอนนี้ มาได้ค่อนทางแล้วนะฮะ
ของมะนาว
อยู่ของมะนาวนะครับโจ้ใจหมี และโจใจหมา3 คนที่เหลือนะฮะ เห็นจิมลูกมดนะฮะ
เดิน3วัน
ออฟคอยมา ไม่คอยใครแล้วตอนนี้
นี่เดินมาวันที่ 3เลย
ไปแล้ว ตัดขาดโลกภายนอก หูดับ
The sky was gold, it was rose. I was taking sips of it to my nose, and I wish I could get back there, someplace back there, smiling in the pictures you would take. Doing crystal meth will lift you up until you break, it won't stop. I won't come down and keep stop with the tick-tock rhythm. I bumped for the drop and then I bumped up. I took the hit that I was given, then I bumped again, then I bumped again. I said, how do I get back there to the place where I fell asleep inside you? How do I?
ผมจะบอกว่ารายการ Navigator มันหลอกลวงครับ
เหี้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยว เขาฟ้องมึงนะมึง
มันนั่งรถมาครับมันไม่ได้เดินมา
เหรอ เย็นฉ่ำอะ
ชึ้งนี่คือสภาพตอนมาถึงที่พักแล้ว
ได้หก
ครับผม เอวลดไปหลายนิ้วเลยฮะ
ครับ
ดูสภาพตีนผมครับ
มาดูตีนตี
ซูมเข้ามาที่ตีนนะครับ
ว้า
บริเวณนี้นะครับ
บ้า
เปื่อยเลยครับ ลอกเป็นแผ่นดูเดี๋ยวจะดึงให้ดูครับ วิธีลอกหนัง ปืด เห็นไหมครับ
ใกล้ๆมันไม่โฟกัส
เมื่อกี้ตะคริวขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่คือหนังตีนของผมครับผม
ครับ
แดกด้วย
อันนี้คือสภาพออฟครับ
เห็นไหม เล็บผมครับ
ไอ้นะออฟคอยม้า
เป่ง
ตีนเปื่อยกัน ทั่วหน้าเลย
กูมั่นใจว่าเป็นคอร์สลดน้ำหนักที่ดีที่สุดในประเทศไทย
นี่เห็น
กูมั่นใจ
โจครับ โจใจหมา
คิวขึ้นเมื่อกี้นี้นิ้วตีนเลยนี่เลย
เปิดคอร์สสถาบันลดน้ำหนักแบบเราอ่ะ
โจใจหมี
มาซื้อคอร์ส 30,000 พามาเดินนี่ต้นทุน
พ่อ
3,000 เนี่ย ตาย
และนี่ถั่วครับ เปียก ถั่วเปียก
I'm packed and I'm holding, I'm smiling, she living, she golden, she lives for me. Says she lives for me, ovation.